สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลวีนะครับ จะนำรถ NMR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ วันนี้จะพาไปทำระบบเบรกนะครับ เบรกลมร้านดังนะครับ ร้านบางแพนะครับ ของลีบางแพนะครับ อันนี้เป็น NMR นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าเป็น หก ล้อนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปบางแพนะครับ เพื่อไปติดตั้งระบบเบรกนะครับ เราก็มาถึงที่อู่แล้วนะครับ นี่ครับ ระบบเบรกตัวนี้เป็นระบบเบรกถังสแตนเลสนะครับ แบ่งเป็น สาม ช่องนะครับ เบรกหน้าหลังแล้วก็เหลือลมอีกอีกช่องหนึ่งนะครับ เพื่อให้เป็นระบบของแต่ลมนะครับอ่าสวยงามนะครับ ขึ้นงานด้วย handmade นะครับ งานมือสนใจ หก ล้อนะครับทำรถสไลด์นะครับคันนี้เบรกอยู่แน่นอนครับ รับน้ำหนักได้เต็มที่นะครับทำให้ระบบเบรกมั่นใจขึ้นนะครับ สอบถามนะครับโปรโมชั่น ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สอง แปด เจ็ด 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 นะครับเซลวียินดีให้บริการครับผม